せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 74 เซียงเอ๋อในเมื่อเป็นเช่นนี้ พี่ก็ไม่ขอปิดบังเจ้า ก่อนหน้านี้พี่ได้ให้ป้าสะใภ้ใหญ่ช่วยดูเรื่องมั่นหมายให้เจ้า นางดูมาพักใหญ่ ไม่กี่วันก่อนถึงได้บอกพี่ว่า คุณชายซ่งท่านนี้เป็นคนหนุ่มมากความสามารถ อีกทั้งนิสัยก็ดี จึงอยากไปคุยกับท่านพ่อ เพื่อจัดการมั่นหมายเจ้ากับคุณชายซ่งให้เรียบร้อย เนื่องจากพี่คิดว่าเจ้ายังไม่เคยพบคุณชายซ่งผู้นี้ จะแต่งกับเขาโดยไม่ไตร่ตรองก่อนได้อย่างไร จำต้องได้เห็นด้วยตาตนเองก่อนสักหน่อย ถึงจะวางใจได้ ดังนั้นวันนี้พี่ลั่วจึงนัดเขามาให้เจ้าได้พบโดยเฉพาะ ในเมื่อเจ้ารู้สึกว่าเขาดี ชื่นชมเขาไม่ขาดปาก พี่ก็จะไปเรียนป้าสะใภ้ใหญ่ ว่าให้นางไปบอกเรื่องนี้กับท่านพ่อที่บ้านเรา แล้วจัดการมั่นหมายเจ้ากับคุณชายซ่งโดยเร็วที่สุดแล้วกัน รอยยิ้มเซินเซียงแข็งค้างอยู่บนหน้า นางเม้มปากแน่น มองเซินหยวน เพลิงโทสะในใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเซินเซียงก็ใช้สองมือยันโต๊ะลุกขึ้นยืน ทางหน้าแดงก่ำด้วยความโมโห พูดเสียงดังว่า ใครให้ท่านมายุ่งเรื่องของข้า ท่านมีสิทธิ์อะไร มาจับข้าแต่งกับใครก็ได้ แล้วข้าก็ต้องแต่งกับคนนั้นหรือ ข้าไม่แต่ง หากจะแต่งท่านก็แต่งเองเถอะ ไม่ว่าอย่างไร ข้าก็ไม่แต่งเด็ดขาด สิทธิ์ที่เป็นพี่สาวคนโตของเจ้าอย่างไรเล่า เซินหยวนเงยหน้ามองเซินเซียง สีหน้าสงบนิ่ง น้ำเสียงหนักแน่นมั่นคง พี่สาวคนโต เปรียบดั่งมารดา คำพูดของพี่เจ้าจะต้องเชื่อฟัง เซินเซียงโมโหจนสั่นเถิมไปทั้งร่าง มือทั้งสองของนางที่วางอยู่บนโต๊ะกำแน่นเป็นหมัด ในดวงตาเต็มไปด้วยเพลิงโทสะ ข้าไม่ฟัง ข้าไม่ฟัง คำพูดของท่านพ่อกับท่านแม่ ข้ายังกล้าไม่ฟังเลย คำพูดของท่าน ข้ามีหรือจะฟัง น่าขำนัก ที่ผ่านมาท่านยุ่งเรื่องของข้าก็ช่างเถอะ ข้าเห็นแก่ที่ท่านหวังดีต่อข้า ข้าจึงไม่ถือสาอะไรท่าน แต่ตอนนี้ท่านมีสิทธิ์อะไร มาสั่งให้ข้าแต่งกับคนที่ข้าไม่ได้ชอบ เจ้าหมัวมัวเห็นพวกนางสองพี่น้องทะเลาะกัน อีกทั้งยังพูดจากันเช่นนี้ ก็รีบพาไฉเวยกับมู่เหลียน ถอยออกไปแล้วปิดประตูไว้ ก่อนจะไปยืนในลานเรือนกับทั้งสอง ไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาใกล้ บัดนี้ในใจเซินหยวนก็เริ่มจะเดือดดาลแล้วเช่นกัน ช่วงที่ผ่านมานี้เพื่อเรื่องของเซินเซียง เซินหยวนกลุ้มใจจนไม่รู้จะกลุ้มใจอย่างไรแล้ว ทั้งที่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะเล่นงานเสวียอีเหนียง แต่เพราะกลัวชื่อเสียงของเซินเซียงจะด่างพร้อย เซินหยวนจึงไม่กล้ากระทำการบุ่มบ่ามมาโดยตลอด ไม่เพียงแค่นี้ นางยังต้องพยายามปกปิดบรรดาเรื่องที่เซินเซียงกับเสวียอี้สู้ทำกันลับหลังอย่างสุดความสามารถไม่ให้บิดาล่วงรู้ด้วย คิดว่าถ้าไม่ฟาดเซินเซียงแรงๆสักที คงปลุกให้น้องสาวผู้นี้ตาสว่างขึ้นมาไม่ได้ เจ้ามีคนที่ชอบ เจ้าชอบผู้ใดกัน เสียงของเซินหยวนเยียบเย็นลง นางตัดสินใจพูดตรงๆไปเสียเลย เสียอี้สู้อย่างนั้นหรือ เจ้านึกว่าเรื่องที่เจ้ากับเสียอี้สู้ส่งจดหมายหากัน ซ้ำอย่างนัดพบกันเหล่านั้น พี่จะไม่รู้เรื่อง เซินเสียงอึ้งไป นางรู้สึกตระหนกตกใจก่อน จากนั้นก็ยิ่งโมโหเดือดดาลกว่าเดิม ท่านถึงกับให้คนมาสืบเรื่องของข้า เซินเสียงถลึงดวงตาด้วยความโมโห เหมือนว่าจะกระโจนเข้าทุบตีอีกฝ่ายได้ทุกเมื่อ ท่านมีสิทธิ์อะไร ให้คนสืบเรื่องของข้า เรื่องของข้า ท่านไม่ต้องมายุ่ง เซินเสียงมองเซินหยวน พลางพูดอย่างคล้ายจะท้าทายอีกว่า ก็ดี ในเมื่อท่านรู้เรื่องของข้ากับพี่เสียหมดแล้ว เช่นนั้นข้าก็จะบอกท่านตามตรงเลยแล้วกัน ไม่ผิด ข้าชอบพี่เสียจริงๆ อีกทั้งชาตินี้ข้าก็จะแต่งกับเขาเท่านั้น คนอื่นไม่ว่าใคร ข้าก็จะไม่แต่งด้วย อีกอย่างพี่เสียก็สาบานกับข้าแล้วว่าชั่วชีวิตนี้ เขาจะชอบข้าเพียงผู้เดียว เขายังบอกด้วยว่ารออีกสัก2 วัน เขาจะไปสู่ขอข้ากับท่านพ่อ ดังนั้นต่อไปเรื่องของข้า ท่านก็ไม่ต้องมายุ่ง ยังพูดไม่ทันจบดี ก็ได้ยินเสียงเพี้ยดังขึ้น เซินเสียงรู้สึกแสบร้อนบนแก้มซ้าย เซินหยวนลงแรงที่ฝ่ามือหนักยิ่ง เซินเสียงถูกนางตบจนหน้าหัน เป็นครู่ใหญ่ก็ยังไม่ได้สติกลับมา รอจนเซินเสียงรู้สึกตัวแล้ว นางก็ยกมือกุมใบหน้าด้านซ้ายของตนเองไว้ ก่อนหันหน้ามามองเซินหยวน ในดวงตาคล้ายมีดวงไฟลุกโหม ท่านตบข้า ท่านถึงกับตบข้าเสินหยวน ท่านมีสิทธิ์อะไรมาตบข้าเช่นนี้ พี่บอกไปแล้วว่ามีสิทธิ์ที่พี่เป็นพี่สาวคนโตของเจ้าอย่างไรเล่า พี่สาวคนโตเปรียบดั่งมารดา ตบเจ้าสักฉาดจะเป็นไรไปเสินหยวนแววตาอึมครึม มือข้างหนึ่งที่กุมด้ามพัดผ้าไหมอยู่ ออกแรงมากจนแทบจะทำให้ด้ามพัดที่ทำจากไม้แดงหักคามือ ฟังที่เจ้าพูดเมื่อครู่นี้ หากท่านพ่อทราบเรื่องเข้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าจะมีจุดจบเช่นไร เซินเซียงโมโหจนพูดไม่คิด จะมีจุดจบเช่นไรได้ อย่างไรข้าก็เป็นบุตรสาวเขา เขาจะฆ่าข้าได้ลงคอเชียวหรือ ถึงเขาจะฆ่าข้า ข้าก็ไม่กลัว พี่เสียเคยบอกแล้ว ไม่ว่าขึ้นสวรรค์หรือลงนรก เขาก็จะไปกับข้า ต่อให้ลงไปยมโลก ข้าก็จะไม่เดียวดาย เซินหยวนถูกคำพูดของเซินเซียงทำให้โมโหจนแค่นเสียงออกมา ฮะ ดี ดีมาก ไม่ว่าขึ้นสวรรค์หรือลงนรก เขาก็จะไปกับเจ้าใช่หรือไม่ เจ้าเชื่อถ้อยคำที่เขาใช้หลอกเจ้าเหล่านี้จริง ชั่วชีวิตจะชอบเจ้าเพียงคนเดียว จะแต่งเจ้าแค่คนเดียวอย่างนั้นหรือ ได้ พี่จะพาเจ้าไปพบคนผู้หนึ่งเดี๋ยวนี้เลยเซินหยวนพูดแล้วก็ไม่สนใจการดิ้นรนของเซินเซียงอีก กระชากแขนลากนางเดินออกไปข้างนอก พอยกมือดึงประตูได้ เซินหยวนก็สั่งไฉเว่ยที่ยืนอยู่ในลานเรือนเสียงเข้มทันที เตรียมรถม้าไปตรอกต้าเฉิง เซินหยวนลากเซินเซียงมาถึงตรอกต้าเฉิง มาหยุดอยู่หน้าประตูบ้านที่หลี่ซิวเหยาบอกเมื่อวาน เพิ่งจะลงจากรถม้าแค่ครู่เดียว เซินหยวนก็มองเห็นคนสองคนเดินมาจากปากตรอกก่อนคารวะนางอย่างพินอบพิเทา เซินหยวนมองไปตามเสียง เห็นพวกเขาสองคนล้วนสวมชุดสีน้ำตาลอ่อน รูปโฉมดูธรรมดาทั่วไป หากเดินตามถนนคงไม่มีใครใส่ใจมองพวกเขานัก เพียงแต่เซินหยวนไม่ได้รู้จักสองคนนี้ จึงเอ่ยถามด้วยความไม่แน่ใจทันที มิทราบว่าทั้งสองท่านคือ คนทั้งสองยืดหลังตรง ก่อนคนที่มีหน้าตาดุดันกว่าจะเอามือแนบลำตัว ตอบอย่างเคารพนบน้อม ผู้น้อยเป็นองครักษ์ของใต้เท้าลีแซ่จาง เมื่อวานติดตามใต้เท้าไปเยือนจวนท่าน หลังจากใต้เท้าออกมาจากจวนท่าน ก็สั่งให้ผู้น้อยมาเฝ้าอยู่ที่นี่ เพื่อป้องกันไม่ให้คนข้างในหนีไป ไต้เท้ายังบอกอีกว่าแม่นางเซินอาจจะมาที่นี่ใน2-3 วันนี้ ให้ผู้น้อยรออยู่ที่นี่ เพื่อนำทางแม่นางเข้าไปขอรับ ที่แท้ก็เป็นคนของหลี่ซิวเหยานี่เอง เขาช่างเป็นคนละเอียดนัก คิดได้รอบคอบทุกด้าน และสั่งการไว้ล่วงหน้าเซินหยวนยอบตัวคารวะคนทั้งสอง คนทั้งสองไม่กล้ารับการคารวะจากนาง จึงรีบขยับตัวไปหลบข้างๆ องครักษ์จางโบกมือกล่าวว่า แม่นางเซินจะทำให้ผู้น้อยอายุสั้นแล้ว เขาพูดพลางส่งสายตาให้อีกคนหนึ่ง คนผู้นั้นเข้าใจจึงหมุนตัวเดินกลับไป เพียงครู่เดียวเซินหยวนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าดังระรัวไกลออกไปเรื่อยๆ นางนึกแปลกใจว่าคนผู้นั้นรีบร้อนขี่ม้าป่านี้ไปเพื่ออะไร เวลานี้เอง องครักษ์จางก็ไม่รอให้เซินหยวนสั่ง เขาก้าวไปยกมือเคาะประตูแล้ว เป็นครู่ใหญ่ถึงได้ยินเสียงของหญิงชราผู้หนึ่งดังขึ้น ใครมา องครักษ์จางจึงตอบว่า ข้าคือเสี่ยวชุนมาส่งฟืนเซินหยวนได้ยินหญิงชราผู้นั้นบ่นเสียงงึมงำ2 วันก่อนมิใช่เพิ่งมาส่งหรือไร ฉันไหนวันนี้ก็มาอีกแล้ว กระนั้นนางก็ยังคงมาเปิดประตูออกบานหนึ่ง ครั้นเห็นว่าคนที่ยืนอยู่หน้าประตูมิใช่เสี่ยวซุนที่ปกติมาส่งฟืนให้พวกตน นางก็ร้องขึ้นทันที เจ้าไม่ใช่เสี่ยวชุนนี่ เจ้าเป็นใคร คิดจะ หญิงชรายังพูดไม่ทันจบ องครักษ์จางก็ผลักประตูสองบานเปิดออกอย่างแรงแล้ว เขาโยนหญิงชรานางนั้นไปด้านข้าง จากนั้นก็หันกลับมาค้อมตัวเชิญเซินหยวนเข้าไปในเรือนอย่างเคารพนบน้อม เซินหยวนพยักหน้าให้เขา รบกวนองครักษ์จางแล้ว พูดจบก็หันไปสั่งไฉเว่ย พาคุณหนูสามมา ตลอดทางมานี้ในใจเซินเซียงโมโหเดือดดาลอย่างที่สุด ก่อนหน้านี้เซินหยวนพูดขึ้นอย่างไม่มีที่มาที่ไป ว่าจะพานางไปพบคนผู้หนึ่ง นางถามว่าจะไปพบใคร เซินหยวนก็ไม่บอก เซินเซียงไม่อยากไปพบใครทั้งนั้น นางอยากจะหนีไป จึงดิ้นรนขัดขืนอย่างสุดกำลัง เซินเซียงคิดไม่ถึงว่าเซินหยวนจะตวาดสั่งให้ไฉเวยออกแรงคุมตัวนางเอาไว้ ซ้ำยังพูดกับนางเสียงเย็นว่า หากเจ้ายังดิ้นอีก พี่จะให้คนหยิบเชือกมามัดเจ้าซะ ถ้าเจ้าไม่เชื่อก็ลองดูได้เลย ที่แล้วมาเซินหยวนล้วนแล้วแต่พูดจาอบอุ่นอ่อนโยนกับเซินเซียง แต่วันนี้นางไม่เพียงตบหน้าเซินเซียงไปฉาดหนึ่ง ตอนนี้ยังบอกอีกว่าจะเอาเชือกมามัดเซินเซียงไว้ด้วย เซินเซียงได้ยินแล้วก็ตะลึงงันไป ครั้นได้สติกลับมาก็รู้สึกเดือดดาลถึงขีดสุด ท่านถึงกับกล้าทำเช่นนี้กับข้าเซินหยวนท่านถึงกับกล้าทำเช่นนี้กับข้าเชียวหรือข้าจะฟ้องท่านพ่อเซินหยวนไม่คิดจะสนใจเซินเซียงโดยสิ้นเชิงตลอดทางไม่ได้พูดอะไรกับอีกฝ่ายแม้แต่คำเดียวเพียงแต่ตวาดสั่งให้ไฉเวยคุมตัวนางไว้อย่างแน่นหนามู่เหลียนที่ด้านข้างอยากจะเข้ามาช่วยเซินเซียงแต่เพียงเห็นสายตาเย็นยะเยือกปานคมมีดของเซินหยวนตวัดมองมา นางก็รู้สึกว่ามือไม้อ่อนแรงในใจตกประมาไหนเลยยังจะกล้าช่วยคุณหนูของตนเองอีกได้แต่หดมือที่ยื่นออกไปของตนกลับอย่างเงียบเชียบจวบจนบัดนี้ไฉเวยก็ยังจับแขนของเซินเซียงเอาไว้แน่นเพื่อกันไม่ให้นางหนีไปยามนี้ได้ยินเสียงคำสั่งของเซินหยวนไฉเวยก็กล่าวกับเซินเซียง คุณหนูสามคุณหนูของบ่าวหวังดีต่อท่านจริงๆท่านเดินเข้าไปดีๆเถิดอย่าขัดขืนอีกเลยมิเช่นนั้นเกิดบ่าวลงมือไม่รู้หนักเบาทำท่านเจ็บขึ้นมาจะทำอย่างไรเล่าเจ้าคะแม้ปากไฉเวยพูดเช่นนี้แต่มือที่จับแขนของเซินเซียงกลับไม่กล้าผ่อนแรงพาตัวนางเดินเข้าไปข้างในเรือนเซินเซียงรู้ว่าตนเองหนีไม่พ้นยามนี้จึงสงบลงเลิกขัดขืนนานแล้วเพียงเดินเข้าด้านในเรือนเงียบๆนางจะดูซิว่าเซินหยวนต้องการพานางมาพบใครกันแน่ครั้นเดินเข้ามาในเรือนแล้วเซินหยวนก็กวาดตามองไปรอบๆเห็นว่านี่เป็นเรือนขั้นเดียวขนาดไม่ใหญ่แห่งหนึ่งดอกไม้ใบหญ้าในนี้เฉาตายไปเสียส่วนมากไม่มีใครมาดูแลตามระเบียงตามผนังตามมุมต่างๆมีข้าวของอะไรต่อมิอะไรกองอยู่จำนวนมากดูสกปรกรกรุงรังยิ่งนักที่นี่มีห้องอยู่หลายห้องด้านบนเป็นห้องใหญ่3ห้องสองข้างซ้ายขวามีห้องข้างอีกข้างละ2ห้องคิดว่าคงไม่ได้อยู่อาศัยกันแค่ครอบครัวเดียวแน่ยามนี้ก็มีสตรีรูปร่างอ้วนเตี้ยอายุราว40นางหนึ่งเดินออกมาจากในห้องใหญ่นางสวมเสื้อผ้าฝ้ายเนื้อหยาบสีฟ้ามนตรงสาบเสื้อด้านหน้ามีรอยน้ำมันเป็นวงใหญ่ริ้วรอยที่มีอยู่เต็มหน้าทำให้ดูดุร้ายยิ่งมิใช่คนที่คุยด้วยง่ายครั้นมองเห็นสตรีอ้วนเตี้ยนางนี้หญิงชราที่เดิมทีถูกองครักษ์จับโยนไปข้างๆจนตกใจไม่กล้าพูดอะไรก็อ้าปากตะโกนลั่นทันที น้องหาน มีโจรมา พวกเขาจะมาปล้น จะมาฆ่าคน เจ้ารีบไปแจ้งทางการเร็วเข้า เรียกให้เจ้าหน้าที่มาจับพวกเขา คนที่ถูกเรียกว่าน้องหานผู้นั้น เป็นคนห้าวหาญดุดัน ได้ยินเช่นนี้ สายตานางก็กวาดมองพวกเสินหยวนอย่างรวดเร็ว ครั้นเห็นว่ามีเพียงองครักษ์จาง เป็นบุรุษอยู่คนเดียว คนอื่นเป็นหญิงสาวอ่อนแอทั้งหมด นางก็ยกมือขึ้น ถกแขนเสื้อ หยิบไม้คานที่วางพิงอยู่ตรงระเบียง เดินมาใช้ไม้คานนั้น ชี้หน้าองครักษ์จาง พลางเอ่ยถามเสียงดัง เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงบุกเข้ามาในบ้านผู้อื่นกลางวันแสกๆเช่นนี้ ข้าพี่หานจะบอกเจ้าให้รู้ไว้ ข้ามีญาติทำงานอยู่ที่ว่าการ หากข้าเรียกเขามา เจ้าต้องตายสถานเดียวแน่ ยังไม่รีบไสหัวออกไปอีกหรือ องครักษ์จางมองพี่หานปราดหนึ่ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือก ห้ากองกำลังรักษาเมืองทำงานอยู่ ผู้ไม่เกี่ยวข้องจงถอยไป หากถูกลูกหลงขึ้นมา จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น พูดพลางองครักษ์จางก็ก้มตัวลง เลือกอิฐที่เหลือทิ้งก้อนหนึ่งขึ้นมาไว้ในมือ ส่วนมืออีกข้างก็กำหมัดทุบลงไป อิฐแตกละเอียดตามเสียงทันที แต่เขากลับใบหน้าไม่เปลี่ยนสี พี่หานกับหญิงชรานางนั้นเห็นแล้วก็สะดุ้งโหยง คนทั้งสองต่างรู้สึกว่าศีรษะของตนไม่แข็งเท่าอิฐก้อนนั้นแน่ ด้วยเหตุนี้พวกนางจึงมองกันเล็กน้อย จากนั้นพี่หานก็วางไม้คานในมือลงกับพื้นเบาๆ ก่อนหมุนตัวก้าวพรวดกลับเข้าไปในห้องราวกับกระต่าย แล้วปิดประตูแน่นทันที ส่วนหญิงชรานางนั้นก็คิดจะย่องกลับเข้าห้องเช่นกัน เวลานี้เองก็ได้ยินเสียงนุ่มนวลเสียงหนึ่งพูดขึ้นว่า ท่านยายท่านนั้นโปรดรั้งฝีเท้าก่อน หญิงชราหันหน้ากลับไปมอง ก็เห็นว่าคนพูดคือหญิงสาวรูปโฉมงามปานบุปผาที่มาพร้อมกับชายผู้นั้น บนหน้ามีรอยยิ้มอ่อนโยน ขอถามท่านยาย ในเรือนนี้มีแม่นางนามหงซินพักอยู่หรือไม่ หญิงชราเห็นเซินหยวนมีใบหน้างามหยาดเยิ้ม คำพูดก็มีความเกรงใจ แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับท่าทางเหมือนปีศาจร้ายขององครักษ์จาง ในใจจึงไม่กลัวเซินหยวน ด้วยเหตุนี้ หลังหญิงชราคิดเล็กน้อย ก็เอ่ยถามว่า เจ้ามาหานางด้วยเรื่องใดเซินหยวนจึงรู้ว่าหงสิงพักอยู่ในนี้จริงๆ รอยยิ้มบนหน้าอดจะอ่อนโยนขึ้นกว่าเดิมไม่ได้ ข้ามาจากหมู่บ้านเดียวกับนางในอำเภอซานเหอ ได้ยินคนบอกว่านางพักอยู่ที่นี่ชั่วคราว จึงได้มาเยี่ยมนาง หญิงชรานางนี้ก็คือคนที่เสียอี้สู้จ้างมาดูแลหงซิง เห็นหญิงสาวตัวคนเดียวอย่างหงสิงท้องโต หญิงชรานางนี้ก็เคยถามความเป็นมาของหงสิงเช่นกัน แต่หงสิงกลับเอาแต่พูดบ่ายเบียงทว่ามีอยู่หนหนึ่ง หงสิงหลุดปากบอกว่าตนเองเป็นคนอำเภอซานเหอ แต่ครั้นถามนางว่าเป็นคนที่ใดในอำเภอซานเหอ นางกลับไม่ยอมปริปากบอก ยามนี้หญิงชราเห็นเซินหยวนพูดชื่ออำเภอซานเหอออกมาเต็มปากเต็มคำ จึงเชื่อว่าเป็นความจริง คิดว่าเซินหยวนกับหงซิงเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันจริงๆ หญิงชราจึงชี้ห้องข้างสองห้องทางด้านซ้าย พลางพูดทันที แม่นางหงซิงพักอยู่ที่ห้องฝั่งตะวันตกนั่น ส่วนข้าเป็นคนดูแลนาง หญิงชราพูดต่ออีกว่า แม่นางหงสิงเป็นคนน่าสงสารนัก หญิงสาวตัวคนเดียวกลับมีท้องโต ถามนางว่าในบ้านยังมีใครอีกบ้าง นางก็เอาแต่ร้องไห้ไม่ตอบ แล้วไหนจะบุรุษผู้นั้นของนางอีก มาที่นี่แค่ครึ่งวัน ในวันเช่าห้อง หลังจากนั้นก็ไม่เห็นเงาอีกเลย ถึงกับวางใจให้นางอุ้มท้องอยู่ข้างนอกคนเดียว ใช่เหมือนคนที่จะเป็นพ่อคนเสียที่ใด หญิงชราพูด พลางเดินไปถึงหน้าประตูห้องข้างฝั่งตะวันตก ยกมือเคาะ ก่อนเปล่งเสียงร้องเรียก แม่นางหงซิง มีคนจากหมู่บ้านท่านมาหา ท่านออกมาพบหน่อยเถอะ นางมิใช่คนจากหมู่บ้านข้า เสียงสั่นเครือดังออกมาจากประตู ข้าไม่พบนาง ยายเฉียน ท่านบอกให้นางไปเสีย คาดว่าเมื่อครู่หงสิงหลบอยู่ในห้อง คงมองผ่านช่องประตูออกมา เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านนอกหมดแล้ว ยายเฉียนได้ยินหงสิงพูดเช่นนี้ ก็หันหน้ากลับมามองเซินหยวนด้วยความระแวงทว่าเซินหยวนกลับส่งสายตา สั่งให้ไฉเวยก้าวไปเปิดประตู เวลานี้องครักษ์จางผู้นั้นได้เดินอ้อมไฉเวยไปแล้ว เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง ก้าวขึ้นหน้าไปสองก้าวก่อนยกมือขึ้นจะผลักเปิดประตูไฉเวยหยุดอยู่กลางทาง มององครักษ์จาง สายตาเป็นประกายวูบหนึ่งทว่ายังคงเบ้ปากเล็กน้อย ไม่พูดอะไร ประตูนี้เดิมทีก็ไม่แข็งแรงนัก แม้จะลั่นดานไว้ด้านใน แต่มีหรือจะต้านทานการออกแรงผลักจากองครักษ์จางได้ ได้ยินเสียงดังเปรี้ยคราหนึ่ง ตามด้วยเสียงหวีดร้องดังมาจากในห้อง แล้วประตูไม้ก็ถูกองครักษ์จางเปิดออกทันที ต่อจากนั้นองครักษ์จางก็ยืนอยู่หน้าประตู กล่าวกับเซินหยวนอย่างเคารพนบน้อม แม่นางเซินเชิญเข้าไปได้ขอรับ เซินหยวนมองเขาปราดหนึ่ง เป็นคนที่ทำงานได้มุทะลุ แต่ก็จัดการเรื่องราวเรียบง่ายนักทว่าเช่นนี้ก็ดี สามารถประหยัดคำพูดได้นับไม่ถ้วน เซินหยวนลากเซินเซียงเดินเข้าห้องมาด้วยกัน ทั้งสองเห็นตรงกลางห้องมีแม่นางอายุราว17-18 ปียืนอยู่นางหนึ่ง สตรีตรงหน้ามีใบหน้ารูปไข่ คิ้วเรียวบาง ดวงตากลมโต รูปโฉมโดดเด่นยิ่ง เพียงแต่ตอนนี้ใบหน้าซีดเผือด ดวงตามองพวกเซินหยวนอย่างหวาดหวาดเซินหยวนรู้ว่าแม่นางตรงหน้านี้ก็คือหงสิงนั่นเอง นางมองหน้าท้องที่ยื่นป่องออกมาของหงสิงปราดหนึ่ง คิดว่าอีกไม่นานก็คงคลอดแล้ว ช่างน่าสงสารนัก ถูกเสวียอี้สู้พามาอยู่ในนี้ตามอำเภอใจยังไม่พอ ข้างกายก็มีแค่หญิงชราคอยรับใช้เพียงคนเดียว เซินหยวนพยักหน้าให้หงซิง ทั้งยังยอบตัวคารวะนาง ก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ